สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่ชอบเรื่องราวลึกลับทุกท่าน วันนี้รายการเรื่องเล่าจากหลุมขอเสนอตอน เกิดแต่ตม ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีคณะโชว์ตัวประหลาดอยู่คณะหนึ่ง ที่มีตัวแสดงเด่นประจำคณะ เป็นมนุษย์สองหน้าที่มีนามว่าอีน็อก แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่คนพิการคนหนึ่ง ซึ่งคนพิการลักษณะนี้ก็มักจะมีช่วงชีวิตที่ไม่ยืนยาวนัก อีน็อกเองก็ไม่ต่างกัน และตอนนี้ตัวเขาก็ได้เริ่มแสดงอาการป่วยออกมา ซึ่งซิกเคิลคนดูแลและเจ้าของอีน็อกและฟีลี่เจ้าของคณะโชว์ต่างก็รู้ดีว่าอีน็อกคงจะมีชีวิตอยู่อีกได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นตอนนี้ซิกเคิลเจ้าของอีน็อกจึงได้สูญเสียอำนาจในการต่อรองกับเจ้าของคณะ เนื่องจากดาราเด่นมนุษย์สองหน้า ที่ไม่มีคณะโชว์คณะไหนจะมีเหมือน จะมีชีวิตอยู่โชว์อีกได้ไม่นาน เมื่อไม่มีอีน็อกซิกเคิลเองก็คงจะหมดประโยชน์กับคณะโชว์นี้ และเมื่อเขาหมดประโยชน์กับคณะโชว์นี้ เขาเองก็คงจะหมดทางทำมาหากิน ซึ่งเรื่องราวสถานการณ์อันยากลำบากของซิกเคิลก็มีชายคนหนึ่งมารับรู้เข้า ชายคนนี้มีชื่อว่าดร.แซคเคอรี่ เขาได้เข้ามาคุยกับซิกเคิลแล้วเล่าว่า เขาบังเอิญไปเล่นเกมชนะนักโบราณคดีคนหนึ่งมา และได้มัมมี่ 4,000 ปีมาเป็นของรางวัล มัมมี่ 4,000 ปีของเด็กสาวอายุ 16 ที่เสียชีวิตไปก่อนที่จะมีโอกาสได้มีความรัก และได้สร้างครอบครัวเหมือนคนทั่วไป และเขาก็ได้เจรจาเสนอให้ซิกเคิลเอามัมมี่ของเขาไปโชว์ โดยที่ต้องแบ่งรายได้ให้กับเขา 60% ถึงแม้นี่จะเป็นเรื่องที่ดีในสถานการณ์แบบนี้ แต่ซิกเคิลฟังแล้วกลับรู้สึกไม่ชอบมาพากล และได้ถามแซคเคอรี่ไปว่า ทำไมเขาถึงไม่ไปติดต่อเจ้าของคณะโดยตรง และรับรายได้ไปเต็มๆแทน แซคเคอรี่จึงได้ตอบกลับไปว่า ตัวเขาเองนั้นเป็นนักพนัน ดังนั้นจึงมีศัตรูเยอะ เขาจึงไม่อยากทำตัวโดดเด่นโดยไม่จำเป็น เหตุผลนี้พอจะฟังขึ้นสำหรับซิกเคิล แต่ก่อนที่เขาจะตอบตกลง เขาก็ได้เหลือบไปเห็นสร้อยคอทองคำพร้อมด้วยอัญมณีเม็ดโตที่คอของมัมมี่สาว เมื่อเขาถามแซคเคอรี่ แซคเคอรี่ก็ตอบกลับมาว่า มันเป็นเพียงแค่ของปลอมไม่มีค่าไม่มีราคาอะไร เขาใส่มันเอาไว้เล่นๆ เพื่อที่เวลาโชว์มันจะได้ดูขลังเท่านั้น หลังจากที่ได้ไขข้อข้องใจทั้งหมดลงแล้วซิกเคิลก็ได้ตอบตกลง หลังจากวันนั้นมัมมี่สาวเมอร์นาก็ได้กลายมาเป็นดาวเด่นอีกหนึ่งดวงของคณะโชว์นี้ โดยที่มัมมี่สาวเมอร์นาได้ถูกจัดแสดงโชว์อยู่หน้ากรงโชว์ของมนุษย์สองหน้าอีน็อกพอดี เมื่อเขาเห็นหน้าเธอทุกวันทุกวันทุกวัน เขาก็เริ่มรู้สึกชอบมัมมี่สาวเมอร์น่าขึ้นมา ถึงแม้หน้าตาจะน่าเกลียดน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนโหดร้ายอะไร วันหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกสงสารอีน็อก เธอจึงได้มอบตุ๊กตาของเธอให้กับเขา หลังจากนั้น พอซิกเคิลได้เข้ามาเห็นสายตาที่อีน็อกมองมัมมี่สาวเมอร์นาพร้อมกับการที่เขากอดตุ๊กตาเอาไว้ตลอด ซิกเคิลก็พอจะเดาได้ว่า บุรุษพิการสองหน้าอีน็อกกำลังหลงรักมัมมี่สาวเมอร์นาที่เป็นเพียงแค่ซากศพแห้งๆไม่มีชีวิตจิตใจอยู่ มันเลยทำให้เขาระเบิดหัวเราะออกมาด้วยความตลกขบขัน ว่าตัวประหลาดอย่างอีน็อกไม่มีวันจะมีครอบครัวเหมือนคนปกติได้ ระหว่างที่เขากำลังหัวเราะจนเกือบหายใจไม่ทัน เขาก็ได้เหลือบไปเห็นหน้าหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งที่ลงข่าวเกี่ยวกับมัมมี่ของเจ้าหญิงที่ถูกขโมยไประหว่างการขนส่ง เขาจึงได้รู้ว่าแซคเคอรี่นั้นได้โกหกเรื่องเล่นเกมชนะ เพราะจริงๆแล้วเขาไปขโมยมันมาต่างหาก เมื่อซิกเคิลเรียกแซคเคอรี่มาเค้นความจริง แซคเคอรี่ก็ได้บอกความจริงว่า เขาขโมยมันมาเพราะเขาต้องการสร้อยคอทองคำพร้อมด้วยอัญมณีเม็ดโตที่สวมอยู่บนคอของมัมมี่ แต่เขาไม่สามารถเอามันออกมาได้ เพราะว่ามันต้องคำสาป ใครก็ตามที่พยายามจะถอดมันออก คนคนนั้นจะต้องมีอันเป็นไป เมื่อซิกเคิลฟังแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเรื่องคำสาปนี้มันไร้สาระ เขาจึงอาสาจะไปถอดมันออกมาเอง แต่แซคเคอรี่ก็ได้ห้ามเอาไว้ และบอกว่าเรื่องนี้มันจริงยิ่งกว่าจริง เพราะเขาได้ลองจ้างคนมาถอดมันออกมาแล้ว และคืนนั้นไอ้หมอนั่นก็กลายเป็นศพ แต่ซิกเคิลก็ยังไม่ฟัง และก็ยังดึงดันจะไปเอาสร้อยคอให้ได้แซคเคอรี่จึงได้ออกแรงยื้อตัวซิกเคิลเอาไว้ มันเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ ซิกเคิลเผลอเอากรรไกรตัดหญ้าแทงใส่แซคเคอรี่โดยไม่ได้ตั้งใจ ซิกเคิลตกใจมาก และเพื่อที่จะหนีความผิด เขาจึงได้คิดแผนการบางอย่างขึ้นมา เขาได้ไปเปิดกรงและวางกรรไกรตัดหญ้าไว้ข้างตัวอีน็อก เพื่อที่จะใส่ร้าย และทำให้คนอื่นคิดว่าอีน็อกเป็นคนทำร้ายแซคเคอรี่ จากนั้นเขาก็ได้ไปถอดสร้อยคออันมีค่ามหาศาลของมัมมี่สาวเมอร์นาก่อนที่เขาจะหนีไปเสวยสุข อีน็อกเห็นซิกเคิลที่กำลังถอดสร้อยคอของเมอร์นาด้วยความรุนแรง เขาก็เลยเข้าใจไปว่าเมอร์นากำลังถูกซิกเคิลทำร้าย มันก็เลยทำให้เขาทนไม่ได้ เขาก็เลยได้บุกเข้าไปช่วยเหลือเธอ เขาได้เล่นงานซิกเคิลจนมันร้องเสียงหลง จากนั้นวันรุ่งขึ้นก็ไม่มีใครได้เห็นมนุษย์สองหน้าอีน็อกกับมัมมี่สาวเมอร์นาอีกเลย จะมีก็แต่เพียงร่างที่ไร้วิญญาณของซิกเคิลนอนแน่นิ่งอยู่ในโลงของเมอร์นาเท่านั้น หลังจากวันนั้นอีก1 ปีต่อมา ก็มีคนไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง ที่มีใครบางคนมาดัดแปลงมันให้กลายเป็นที่พักอาศัย ซึ่งใครคนนั้นก็คือมนุษย์สองหน้าอีน็อกที่ตอนนี้ได้สิ้นอายุขัยไปแล้วด้วยความเจ็บป่วยจากความพิการที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งศพของเขาก็ได้นอนกอดร่างที่ไร้วิญญาณของมัมมี่สาวเมอร์น่าอย่างมีความสุขแน่นอนว่าเขาต้องมีความสุขเพราะอย่างน้อยๆก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขาก็ได้มีโอกาสที่จะมีคนรักแล้วก็มีครอบครัวเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไป มั้งนะ โอเคครับตอนนี้คุณผู้ชมก็รู้แล้วนะครับว่าผมหน้าตาดีเหมือนใคร ผมมี daddy เป็นมนุษย์สองหน้าแล้วก็มี mummy เป็นมัมมี่ โอเคครับจบตอนแรกกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตอนที่2ของเรื่องเล่าจากหลุมกันต่อเลย
กับตอนที่มีชื่อว่าการสับเปลี่ยน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีมหาเศรษฐีเฒ่าอยู่คนหนึ่งเขากำลังมีความรักกับลินดาหญิงสาววัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าเขาเป็นสิบสิบปีซึ่งเขาเองก็ไม่ต้องการโดนหลอกเขาเลยไม่เคยทำตัวหรือบอกให้ผู้หญิงคนนี้รู้เลยว่าตัวเขาเองนั้นรวยมากแค่ไหน และแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้นั่งรถเก่าๆไปขอผู้หญิงคนนี้แต่งงานแต่เธอก็ได้ปฏิเสธเพราะว่าเศรษฐีเฒ่าคนนี้ดูแก่เกินไปสำหรับเธอเศรษฐีเฒ่าจึงไปที่คลินิกศัลยกรรมแต่ที่นี่สามารถทำให้เขาดูเด็กลงได้แค่5ปีถึง10ปีเท่านั้นเต็มที่สุดๆก็20ปีซึ่ง ถึงแม้มันจะดีมากแล้วสำหรับคนทั่วไปแต่ไม่ใช่สำหรับเศรษฐีเฒ่าเขาต้องการมากกว่านั้นเจ้าของคลินิกจึงได้แนะนำให้เขาไปหาศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะคนหนึ่ง เมื่อมาถึงนายแพทย์คนนี้ก็ได้บอกว่าสิ่งที่เศรษฐีเฒ่าคนนี้ต้องการสามารถเป็นจริงได้แต่ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงเขาต้องจ่ายถึง30ล้านบาทโดยเป็นค่าผ่าตัด3ล้านและอีก27ล้านเป็นค่าซื้อใบหน้าจากหนุ่มรูปงามคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮานแปลว่าเศรษฐีจะได้ใบหน้าจากฮานและฮานก็จะได้เงิน27ล้านจากเศรษฐีซึ่งเศรษฐีก็ได้ตอบตกลงและการผ่าตัดสลับใบหน้าก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแต่ถึงแม้เขาจะหน้าเด็กลงแล้วลินดาก็ยังไม่พอใจอยู่ดีเพราะหน้าหนุ่มแต่ตัวเหี่ยวมันยิ่งดูตลกสำหรับเธอเศรษฐีเฒ่าจึงกลับไปหาศัลยแพทย์อีกครั้งเพื่อให้หมอคนนี้เปลี่ยนแขนและหน้าอกของเขาให้ดูเด็กลงค่าใช้จ่ายของครั้งนี้คือ60ล้านบาทซึ่งเศรษฐีเฒ่าก็ยอมจ่ายตามระเบียบการผ่าตัดสำเร็จไปได้ด้วยดีเหมือนเคยซึ่งครั้งนี้ลินดาก็พอใจกับรูปลักษณ์ใหม่ของเศรษฐีเฒ่ามากๆทั้งคู่ได้ไปออกเดทด้วยกันที่ชายทะเลและกำลังจะไปลงเล่นน้ำด้วยกัน ลินดาก็เลยได้เห็นขาเหี่ยวๆของเศรษฐีเฒ่า แล้วเธอก็ไม่พอใจตามฟอร์ม เศรษฐีเฒ่าก็เลยรีบแจ้นไปหาศัลยแพทย์เหมือนเคย ซึ่งค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเปลี่ยนช่วงล่างครั้งนี้คือ 90 ล้านบาท เศรษฐีเฒ่าจึงลังเลเล็กน้อย เพราะ 90 ล้านบาท คือเงินที่เหลือทั้งหมดที่เขามี แต่ไหนๆก็ไหนๆ เขายอมทำมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาก็เลยยอมตกลง ซึ่งการผ่าตัดก็สำเร็จไปได้ด้วยดีเหมือนเคย ตอนนี้เขาได้กลายเป็นหนุ่มหล่อหุ่นดีสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ลินดาก็ยังปฏิเสธเขาอยู่ดี เพราะว่าตอนนี้เธอได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับคนที่มีเงินมากพอ ที่จะดูแลให้เธอสุขสบายไปทั้งชีวิตได้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือฮาน อดีตหนุ่มรูปงามที่สลับร่างกายของตัวเองกับเศรษฐีเพื่อเงินนั่นเอง สรุปถ้าเศรษฐีเฒ่าบอกกับลินดาแต่แรกว่าเขารวย เขาก็คงได้แต่งงานกับลินดาไปนานแล้ว โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าจากหลุม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ